สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพากันมาแนะนำ รู้ว่ามาอยู่ทหารแล้วก็ทำอะไรบ้างก็อย่างอื่นผมก็ ขอสวัสดีครับ ผมชื่อ พลทหารนะครับธีรพัฒน์โสภลัย วันนี้ก็จะมา ถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับการออกกำลังกายว่า เราทำยังไงบ้างเมื่ออยู่ค่ายทหาร เวลา เราเข้าเวร บ้างเกี่ยวกับ ออกกำลังกายบ้าง เกี่ยวกับการทหารบ้างแล้วเราจะทำยังไง เมื่อมาอยู่จุดนี้ ในการอยู่จุดนี้ผมอยู่เรียกว่า1 ปีนะฮะ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว2 เดือนนะ จะเข้าเดือนที่3เดือน4เอาก็ผมจะถ่ายคลิปดูว่า ออกกำลังกายนี้ต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ สิ่งที่อยู่ในนี้ต้องระเบียบเนียบแค่ไหนว่าต้องยังไงก็อย่างอื่นผมต้องไปโกนหนวดมาเพิ่ม โกนทุกวันทุกวันตัดเล็บมือห้ามยาวนะฮะ ตอนนี้ก็พากันมาออกกำลังกายดูว่า การออกกำลังกายในรูปแบบของทหาร มันต้องทำยังไงบ้าง เวลาหาเวลาว่างไปออกกำลังกายตรงไหนบ้าง สิ่งสำคัญในตรงนี้ก็พาไปดูกันไป Let's go สำหรับเริ่มต้นของการออกกำลังกายนี้ก็ต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ผมก็จะทำไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ว่าต้องทำยังไง ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วก็จะทำการ เดินก่อนนะฮะ ค่อยจะไปวิ่งนะครับ แรกก็คือการซื้อน้ำนะครับ เราจะไป เอาน้ำมาก่อนนะครับ ที่ร้านค้ากันนะ Let's go โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้น้ำมาเราทำการดื่มน้ำก่อนนะฮะ เพื่อ ให้แบบรู้สึกสดชื่นก่อนออกกำลังกายกันนะ ตอนนี้วิ่งมา ถึง ฟิตเนสเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเข้าฟิตเนสว่า ฟิตเนสในนี้มีอะไรบ้าง ท่าแรกเราจะไปในการท่า warm หรือท่า squat ตัวเปล่าก่อนนะครับ หลังจากท่าแรกเรียบร้อยไป ท่าต่อไปเราจะมาเล่น ท่าบาร์เบลเด็กหลัง ลุย โอเคนะฮะ หรือว่าเราจะทำเป็นแบบเดินก็ได้นะครับ ท่าต่อไปเรามาเล่นท่า leg curl นะครับ Let's go โอเคนะฮะ ท่าต่อไปคือ side lunge ดัมเบล side lunge
แล้วก็ท่าต่อไปก็เป็น barbell jump นะฮะ
Telling me things about rap. Talking the truth and that stabbing my back, they will knock me off track. No, no, too many things have been building, been hard to deal with. I just been drinking.
โอเคครับท่าต่อไปเป็น abdominal high ครับ
Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on.